สวัสดีครับผู้เข้าฝึกอบรมคอร์สออนไลน์ทุกท่านในหัวข้อนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการนำเสนอที่มีประสิทธิภาพนะครับ ในการนำเสนอที่มีประสิทธิภาพเนี่ยนักขายเนี่ย จะมีอยู่ประมาณ3ขั้นตอนนะครับที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ 1. ให้จำไว้เสมอว่าคนซื้อคนก่อนเสมอนะครับ 2. วางแผนการพูด 3. คนซื้อประโยชน์มากกว่าคุณลักษณะ คนซื้อคนก่อนเสมอ ก็คือการนำเสนอที่มีประสิทธิภาพเนี่ย สิ่งแรกคุณต้องทำให้ลูกค้าเชื่อมั่น ไว้ใจ ในตัวคุณก่อนนะครับ การที่ลูกค้าจะซื้อสินค้าหรือไม่เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ตามมาหลังจากที่ลูกค้าเนี่ยเชื่อมั่นในตัวบริษัท เชื่อมั่นในตัวนักขายเชื่อมั่นในตัวสินค้าและบริการ ดังนั้น สิ่งที่คุณจะต้องทำให้เขาซื้อคนก่อนให้ได้เสมอก็คือคุณต้องมีความจริงใจ นำเสนอที่ตรงไปตรงมานะครับ อย่าโกหกลูกค้า แต่เราอาจจะบอกไม่หมดนั้นไม่ใช่ปัญหา การบอกไม่หมดผมเคยพูดไปแล้วว่าการบอกไม่หมดไม่ใช่การโกหกนะครับ การเป็นนักขายที่ดี ห้ามโกหกลูกค้าเด็ดขาด แต่เรามีสิทธิ์ที่จะบอกไม่หมด ถ้าเราคิดว่าสิ่งที่เราบอกไปนั้นเนี่ย อาจจะไม่เป็นประโยชน์เรา แต่ไม่ได้สร้างโทษให้กับลูกค้านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าถาม ในสิ่งที่เราไม่ได้บอก เราต้องบอกนะครับเพราะนั่นหมายว่าลูกค้าต้องการจะรู้แล้วแล้วต้องการนำสิ่งนั้นไปตัดสินใจในการ ซื้อสินค้าเราหรือไม่แต่ถ้าเราปกปิดทั้งที่ลูกค้าพยายามจะสอบถามเราเนี่ยเขาจะรู้สึกเป็นลบกับเราทันทีแล้วเราจะเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถือไม่น่าไว้วางใจ เขาก็จะไม่ซื้อเราเมื่อเขาไม่ซื้อเราสินค้าของเรามันก็ไม่ถูกซื้อแน่นอนนะครับ ไม่มีลูกค้าคนไหนอยากซื้อสินค้าจากเซลล์หรือนักขายที่กะล่อนหลอกลวง โกหกปิดบังซ่อนเร้นนะครับ แต่การที่เราไม่หมดเนี่ยเราไม่ได้ปิดบังนะครับ เพียงแต่เรามองว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็นต้องบอกลูกค้าในวันนี้ ฟังดูก็เหมือนกะล่อนนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ผมขายของลูกค้าผมก็จะบอกเกือบหมดนะเพราะว่าสินค้าทุกอย่างเนี่ยบอกได้เลยว่ามันมีทั้งข้อดีข้อเสีย แต่เราจะทำยังไงที่เราจะให้ข้อเสียของเราเนี่ยบอกกับลูกค้าแล้วทำให้เขารู้สึกว่า มันไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญสำหรับเขามันไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรมากมายสำหรับเขาเพราะในโลกใบนี้ ไม่ว่าสินค้าของเราหรือสินค้าของคู่แข่งนั้น มีทั้งข้อดีและข้อเสียแน่นอนครับ ถ้าเราบอกว่าสินค้าของเราไม่มีข้อเสียเลยเนี่ย ถ้าเซลล์คนไหนหรือนักพูดคนไหนบอกว่า นักขายคนไหนบอกว่าสินค้าของเราเนี่ยไม่มีข้อเสียเลยผมฟันธงเลยครับว่าเซลล์คนนี้โกหกเชื่อไม่ได้แล้วผมก็จะไม่ซื้อของเขาเด็ดขาด เพราะตัวเขาเองยังไม่รู้เลยว่าข้อเสียของสินค้าของเขาคืออะไร แล้วผมจะไว้ใจเขาได้ยังไง การนำเสนอที่มีประสิทธิภาพเนี่ย หัวใจข้อที่1เนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะครับ ซื้อคนก่อนนะครับ ลูกค้าซื้อคนก่อนเสมอ ส่วนจะทำอย่างไรนั้นเนี่ยเทคนิคต่างๆ ผมก็เคยบอกไปแล้วในหัวข้อเบื้องต้นที่ผ่านๆมานะครับ ลองไปทบทวนกันดู 2. การวางโครงสร้างในการพูด การพูดเนี่ยไม่ใช่แปลว่าเราเป็นนักพูดแล้วเราก็พูดไปเรื่อยนะครับ ทุกอย่างต้องวางโครงสร้างเป็นการนำเสนอที่เป็นทางการแล้วเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าคุณพูด 1 นาที คุณต้องซ้อมถึง 10 นาทีนะครับ ตอนที่ผมเคยไปฝึกอบรมเป็นวิทยากรของกระทรวงแรงงานเนี่ยเขาสอนเลยนะครับว่าถ้าคุณออกไปพูดหน้าห้องเนี่ย 5 นาทีเนี่ย คุณต้องซ้อมถึง 50 ซ้อมถึง 50 นาที แล้วรวบรวม 50 นาทีเนี่ยขมวดลงมาให้เหลือแค่ 5 นาที การพูดครึ่งชั่วโมงเนี่ยง่ายกว่าการพูด 3 นาทีนะครับ หลายคนอาจจะงงบอกเฮ้ย การพูด 30 นาที น่าจะนานแล้วก็ยากกว่า จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ การพูด 30 นาที ง่ายกว่าการพูด 3 นาทีเยอะเลย พูด 3 นาทีนี่ยากมาก คุณจะต้องวางโครงสร้างการพูดให้ดีว่า 20% แรกของเวลาคุณจะพูดอะไร 70% ที่เหลือของเวลาคุณจะพูดอะไร แล้ว 10% ที่เหลือของเวลาคุณจะพูดอะไร หรือคุณจะแบ่งเป็น 10 80 10 ก็ได้ แล้วถ้าคุณจะแบ่งเป็น 10% ในการนำเสนอ intro 80% เป็นเนื้อหา และ 10% เป็นการสรุป คุณคิดดูแล้วกันนะครับว่า 3 นาทีเนี่ยคุณแบ่งเวลาได้สั้นมากเลยนะครับในแต่ละช่วง คุณจะทำไงให้พูดให้กระชับทันแล้วก็ได้ใจความ แต่ถ้าเป็น 30 นาทีคุณก็พูด เรื่อยเจื่อยไปเรื่อยนะครับ เพราะเวลามันเยอะ พูดช้ามั่งถ่วงมั่งก็ไม่เป็นไร ดังนั้นการนำเสนอที่มีประสิทธิภาพ คุณต้องวางโครงสร้างในการพูดให้ดีนะครับ แล้วข้อถัดไปก็คือว่า คนซื้อประโยชน์มากกว่าคุณลักษณะนะครับจำไว้ คุณลักษณะคือสิ่งที่มีอยู่ในสินค้าของเรา แต่คุณลักษณะตรงนั้นเนี่ยคือสิ่งที่จะนำมาซึ่งประโยชน์ ลูกค้าซื้อประโยชน์นะครับ ลูกค้าไม่ได้ซื้อคุณลักษณะ เหมือนรถทุกคันที่ผมเคยบอกว่ามันมีล้อ มีเครื่องยนต์ ลูกค้าบางคนอาจจะซื้อรถตรงนี้ เพราะเขามองว่าเขาใช้ประโยชน์แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว จากคุณลักษณะที่มีอยู่ แต่ลูกค้าบางคนอาจจะซื้อรถหรูรถแพง เพราะเขามองว่าประโยชน์ที่เขาได้เนี่ยไม่ใช่แค่การปลายทางอย่างปลอดภัย แต่มันหมายถึงภาพพจน์ที่เขาจะใช้ไปต่อยอดในการดำเนินธุรกิจ หรือเจรจาธุรกิจกับ คู่ค้าและให้เกิดความน่าเชื่อถือ นั่นคือเหตุผลที่ลูกค้าบางรายถึงต้องซื้อรถยุโรปแพงๆ ทั้งๆที่เขาอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ขนาดนั้น แต่นั่นคือการลงทุนเพื่อสร้างภาพพจน์และสร้างความมั่นใจให้กับคู่ค้าหรือคู่ธุรกิจ เมื่อเห็นว่าเขาใช้รถที่มี ราคาแล้วก็ มีความน่าเชื่อถือ ดังนั้น ลูกค้าซื้อประโยชน์ไม่ใช่คุณลักษณะ นักพูดที่ดี นักขายที่ดี เซลแมนที่ดีนะครับ การนำเสนอผมขอทวนอีกทีนะครับ ก็คือคุณอย่างน้อยต้องมี 3 ส่วนที่คุณต้องเตรียมพร้อมให้ดีก็คือ 1 คุณต้องทำให้เขาซื้อคนก่อนเสมอ 2. วางโครงสร้างการพูดให้ดี 3. เน้นที่ประโยชน์ ไม่ใช่คุณลักษณะในการนำเสนอให้เขาเห็นว่าสินค้าและบริการของเรามีประโยชน์เรามีประโยชน์อย่างไร แก้ปัญหาให้เขาอย่างไรนะครับ ลูกค้าซื้อสินค้าของเราเพราะเขามีปัญหานะครับ ไม่ใช่เพราะเขา ไม่มีปัญหาแล้วถึงมาซื้อสินค้าของเรา ดังนั้นเขาคาดหวังอย่างมากว่าสินค้าของเรา จะแก้ปัญหาให้เขาเป็นประโยชน์ให้เขา โดยเกิดขึ้นจากคุณลักษณะที่เรามีอยู่ นะครับ ถ้าหากมีข้อสงสัยใดๆก็สามารถ ติดต่อได้ทางเว็บไซต์ Line อีเมล หรือเบอร์โทรที่อยู่ในคอร์สออนไลน์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในหัวข้อถัดไปครับ